น้องปะหอนแท้
<laughs> สบายดีนะลูกสบายดีป่ะลุง สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพอกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องยำเช้าๆใส่เต็มสุดมางามสิไปใส่ลูก
มันตัวท่มน้ำลายเฮ้ย
เอาแพรมาเสร็จ แก่ให้หน่อยเฮ้ย
นี่แหละอีเทปมันก็เล่งหลังเล่งหลังมานะ
เฮ้ยแก่ให้หน่อยแพรนะสิมาเสร็จนะ
ยิงหัวกึ่งดึงกึ่งดึงมา
หาสีอิดอันเด้หมดแดงหาเอากระสอบลงไปใส่เลยหาเอากระสอบตัวนั้นไปเผาเลยเอากระสอบตัวนั้นลงไปใส่เลยหาเอาน้ำมาสีอิด
ต้องใจมันถือยาอยู่มันยังเมา
สบายดีพี่น้อง
แต่ทำใน
ผมว่า
<laughs> เสร็จแล้วบ่น้อยไม่ใหญ่
ก่อน
กินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้อง สมป้าน้อย ดาดซีน อาหารปิ้งซีนแห้งเจียวพริกดิบ
แต่ว่าปิ้งชิ้นแห้งจะจีตวนสิว่า ปิ้งชิ้นเปียก
อัน ปิ้งมะห้อยเรือ
นางว่าก็ชิ้นแห้งน่ะต้องตาก
มาพี่น้องมาบอกลายยายห่าง อ่ะสบายดีปะลุงนะลูก
ว่างกับ ว่างกับเจ๊ชายโทรมาว่าให้อัน ปิ้งชิ้น สู่กันกินเด้อ นะตึ เธอกระด้างไผ่เธอก็ไปหาชิ้นแห้งนี่เห็นเนาะ ร้อยนะใช่ชิ้นแห้งนะ <coughs> นะตู้เย็นลานว่าโอ้ย สบายดีพี่น้องชิ้นแห้งบ้าน
นั่งนะ
บ้านแม่ชื่อบัวแนวนี่นางวะ อันบ้านกูเขาบอกห้องชิ้นแห้งอันนี้ก็ห้องชิ้นเปียก ไปแล้วแม่น้องเท่นนะ
<laughs> หาบอกไปน้ำลาวเราสิไปกับไผ <laughs> มาพี่น้องมา
ไปเฮ้ยไปสู่แม่น้องดำหาผู้
กินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้องปิ้งหอยเรือ
โคกหน้าอันแม่ใหญ่วันทองผู้
ปิ้งหอยเรือเจียว ปลาน้อย
กินยังอะนะ
ปลาจ่อม
กินยัง กินยัง กินยัง
สบายด
ไปโรงีเรียนบ่ ให้มันกุมมือหน่อยเด้อ
เมื่อน่ะก็ไปประมาณสามสิบนาทีนี่แหละ
เที่ยวขึ้นอันก็เที่ยวลงถอกันกับไอ้กอนนะบ่
แล้วก็
นั่งนะเฮ้ย
มีครู่กำลังอัน พานักเรียนนั่น ร้องเพลง อากับน้องก็พากันออกจากห้อง
มาย้ำขามนะ
แม่ก็มีแต่ปากคนอื่นอื่นไปสองห้าสองห้า
นะคะ
นะพายนะ แต่ช่วงว่ากันอื่นอื่นดิ ไปสองห้ากันบ่เห็นไผ
ประมาณเท่าไปยัก เห็นคนละลี่บ่
สิยังเห็นคนมาสิ
นั่งลูกนั่ง นั่งกินข้าวแล้วไปห้องเรียนแล้วไปเรียนหนังสือให้มันเก่งๆ ไปหาแต่แพทย์กับไปเรียนเป็นแพทย์หน่อยที่
ผมว่า
อืมเนาะ
จำบ่ดองปูเนี่ย ละ
มีแต่ข้างเนาะ
จำบ่ดองปูเนี่ย
กินบ่กินกับข้าง
บ่จำบ่ปู อยากกินน้ำหอมขาวเลย
อยากกินมะขามนะลูก หน้าใหญ่ดวงนะในพายใหญ่นะรถบนเนาะนางจังวะ
ไว้
ปลาบืนแล้วเฮ้ยของหน้าพายบักใหญ่คือวะ
ข้างไปมัน
งานมันบังยังเลย
มันสมนะล่ะ
เอาไว้ต้มใส่ต้มกบนะฮะ
มามามาทางไปมัน
อืม
จังหวะนี้เขามาแต่หน้าโป๊ะออกมาว่า
นั่งนั่งนั่ง
ข้าก็คือกันจ่องนะ
เอาขึ้นไปเอาอันนี้บ่เห็น
โอ้
เมื่อหน้าบ่ยายคือสิแม่นบ่เห็นโจกเห็นเสียม
เออเออเออ อ๋อโอเคมา
คือกันจ่อง หอนใจรถ
อ๋อโต้มันเลยอืม
แม่แมวหายลูก
เอา
อืมจ้าลูก
มันอันนี้เด็กยังพร้อมอยู่
อืมอ
เนี่ยื
ม
เตรียมให้นะเฮ้ย
จับจะนอนกับปูเหีย
อืมเก่ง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  ตบมือให้ตัวเองนะ อืม
หมดแล้ว อย่าเห็นนะที่ละ
อย่าเห็ดที่หอยนะบังคับบ่กินนะลูก ฮะ บังคับกะสิกิน
คมคมบ้าง
จำอองกับปูนี่นี่อีแม่สิพาจำนี่
เกะตัวน่ะเนิ่นกินหอยเหลือ มันคมนางวะ
หอยเดือดดงขม
เกี่ยวเขาแล้วคุณหวยเป็นตะกิน
เท่าละ มันบ่แค่มันเหลือบ้านเฮา คืนทอนเขาหน้าป่า
อย่าเหตุแนวนั้นอย่าเหตุแนวนั้น
โอ้ย โอ้ยเจ็บจะบ้า หวาย
กูอยากไปอยู่นั่นกันกับไอ้วัดเลยเนาะ
เดี๋ยวกูเห็นหนับมัน มันใช้หัวมันเบิก
พวกไอ้เปิ้ลออกมาแล้วพวกไอ้เปิ้ลมาเอาเท่าไปชอบมึงดูฮะ มาไว้ลูกอ่ะ
ห้องอ่านลูก อ่านนั่นแหละจะนุ่มที่อยู่เหรอ
น่ะน่ะ
อย่าคายเข่า แม่ตีปากเอาได้
ออกไปยังออกยังไงนะ เอาไปไป โอ้ย หวาย
ไปเสร็จมาน่ะละ
อืม คมแห้งเลยอ๋อจำไปเลย
เห็นแม่อยู่ เห็นอีพ่อไข่อยู่ เห็นแม่ใหญ่ดำอยู่ เห็นบักหลาอยู่
เฮ้ย ผมเห็น เห็นเรื่องหัวนมมาเบิ้ง
ดี ขั้นต่อไปก็จีอัน จีดูตั้งแต่อันเต้ามาแล้วบ้าง
ล่ำแหละพี่น้องเอ้ย หมอลำล่ำแล้วล่าแหละพี่น้องเอ้ยยัวยุก
เอาหายเอาหายมาแล้วหายมาแล้วโอ้ย
ล่ำแหละพี่น้อง ล่ำแล้วพุ่น โอ้ยพุ่นเครียดพุ่น
มาเจ็บเอาไหม
พุ่น
เอาไว้เอาไว้
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ป้าลุงเอ้ย